สวัสดีน้องๆทางบ้านทุกคนนะคะพี่ชื่อฝนทิพย์ชินวัฒนากูลค่ะอยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคเคมีค่ะก็วันนี้พี่จะมาแนะนำภาควิชาวิศวกรรมเคมีนะคะก็ก็คือว่าภาควิชาเนี้ยจะมีคำถามว่าภาควิชาเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างนะคะก็คือจะเรียนเกี่ยวกับกระบวนการผลิต ที่ใช้ในอุตสาหกรรมนะคะก็ขอยกตัวอย่างเช่น เราก็มีความแตกต่างจากภาควิศวกรรมปิโตรเลียมตรงที่ว่าภาควิชาปิโตรเคมีเนี่ยเขาจะเรียนเกี่ยวกับแท่นขุดเจาะน้ำมันก็คือวิธีการขุดขุดเอาน้ำมันขึ้นมาแล้วเอาไปทำอะไรแต่ว่าภาควิชาเคมีเนี่ยก็คือจะเอาน้ำมันที่ได้เนี่ยค่ะไปใช้เหมือนว่าต้องผ่านหอกาศต้องผ่านกระบวนการอะไรบ้างจนได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราจะนำไปใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ค่ะก็วิชาที่เรียนนะคะ ก็คือในชั้นปีที่หนึ่งเนี่ยก็คือจะเรียนเหมือนวิศวกรรมทั่วไปค่ะ พอเรียนจบชั้นปีที่หนึ่งเราก็คือจะมาเลือกสาขาส่วนวิชาสาขาเคมีเนี่ยก็คือจะอยู่ในช่วงประมาณแรงประมาณสองร้อยห้าสิบอะค่ะก็คือจะเข้าได้ ในสองในชั้นปีที่สอง สามและสี่เราจะเรียนวิชาที่เกี่ยวกับกระบวนการผลิตในอุตสาหกรรมเลยอย่างเช่นตัว Unit Operation ก็จะบอกว่าในหน่วยการผลิตหนึ่งๆเนี่ยเราต้องใช้กระบวนการอะไรบ้างอย่างเช่นหอการการใช้ตัวดูดซับอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีคำถามว่าภาควิชาเคมีวิศวะเนี่ยต่างจากเคมีเทคนิคหรือว่าเอ่อ Chem Tech ยังไงนะคะก็คือว่าตัว Chem Tech เนี่ยกับ Chem Eng จะเรียนเหมือนกันทุกอย่างเพียงแต่ว่า Chem Tech เนี่ยจะได้เป็นใบของใบปริญญาของวิศวกรรมศาสตร์เอ้ยของวิทยาค่ะแต่ว่าของวิศวะเนี่ยจะได้เป็นวิทยาเป็นของวิศวกรรมศาสตร์ก็คือเราจะต้องมีการสอบไปกวด้วยอะค่ะ ค่ะ แล้วก็การทำงานการทำงานเนี่ยก็คือทำได้หลากหลายมากกว่า อย่างถ้าสมมุติเป็นสายปิโตรเลียมเนี่ยเราอาจจะต้องทำงานในแท่นขุดเจาะแต่ว่าในของเคมีเนี่ยเราสามารถทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมทั่วไปโดยส่วนใหญ่ได้ทั้งหมดนะคะต่างของวิทยาเคมีนะคะก็คือวิทยาเคมีเนี่ยจะทำ แลบเนี่ยเป็น lab scale อะค่ะก็คือทำในบีกเกอร์เป็นเครื่องแก้วขนาดเล็กเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีซะส่วนใหญ่อะค่ะแต่ว่าถ้าเป็นวิศวกรรมเคมีเนี่ยก็คือจะเอาตัวทฤษฎีอันนั้นมาปรับใช้ในโรงงานอุตสาหกรรมอะค่ะ ค่ะ น้องคนไหนสนใจนะคะอยากเลือกที่จะเรียนวิศวกรรมพี่ก็อยากจะบอกว่าน้องอ่ะไม่จำเป็นต้องเก่งฟิสิกส์หรือว่าเก่งเลขเพียงแต่ว่าอยากให้น้องสนใจมีความรักที่จะเรียนก็สามารถเข้าเรียนได้ทุกคนค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับกสิเดชทองนุ่นครับ นิสิตคณะ วิศวกรรมศาสตร์ชั้นปีที่สามครับ สาขาวิศวกรรมปิโตรเลียมครับ ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำภาควิชาวิศวกรรมปิโตรเลียมนะครับ เริ่มกันที่ปิโตรเลียมคืออะไรก่อนแล้วกันครับปิโตรเลียมนะครับเป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนนะครับเกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์นะครับใต้พื้นโลกนะครับซึ่งปิโตรเลียมเนี่ยก็จะอยู่ตามชั้นหินต่างๆนะครับน้องๆหลายคนอาจจะคิดว่าปิโตรเลียมในโลกใต้พื้นโลกเนี่ยจะอยู่เป็นถ้ำเป็นโพรงที่จริงไม่ใช่ครับปิโตรเลียมจะอยู่แทรกซึมตามชั้นหินต่างๆคล้ายๆฟองน้ำครับอ่าทีนี้เนี่ยหน้าที่ของวิศวกรปิโตรเลียมก็คือเราจะทำยังไงให้ได้มาซึ่งปิโตรเลียมที่อยู่ใต้พื้นโลกนั้นครับ ทีนี้นะครับ ก็มาแบ่งออกเป็นวิศวะปิโตรเลียมก็จะแบ่งออกเป็นสามสายหลักๆก็คือมีวิศวกรการขุดเจาะนะครับหรือว่า drilling engineer วิศวกรการผลิตหรือ production engineer แล้วก็วิศวกรแหล่งกักเก็บหรือ reservoir engineer นะครับ วิศวกร การขุดเจาะเนี่ยจะเป็นสายที่ต้องทำงานบนแท่นกลางทะเลหรือว่าแท่นบนบกนะครับสายนี้ก็จะมีความแบบสมบุกสมบันหรือว่ามีชีวิตที่ผจญภัยหน่อยเราต้องมีการวางแผนการขุดเจาะนะครับว่าการขุดเจาะของเราเนี่ย จะเป็นในแนวทางรูปแบบใดนะครับ ก็จะมีความเสี่ยงในการทำงานค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนสายต่อมาจะพูดถึง Reservoir Engineer ก่อนแล้วกัน Reservoir Engineer เนี่ยจะเป็นสายที่ คอยประเมินประมาณ ข้อมูลที่ได้จากการขุดเจาะมาประเมินว่าหลุมของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่แค่ไหนไหลได้ดีแค่ไหนความดันข้างใต้พื้นโลกเป็นยังไงเป็นการวางแผนในระยะยาวว่าหลุมของเราเนี่ยเหมาะสมที่จะผลิตหรือเปล่า ถ้าหลุมของเราเนี่ยไหลได้น้อยเกินไปเราอาจจะเก็บหลุมไว้ก่อนเราค่อยผลิตตอนที่น้ำมันราคาสูงขึ้นก็ได้นะครับ ส่วนสายที่สามที่จะพูดถึงก็คือวิศวกรการผลิตหรือว่า production engineer สายนี้เนี่ยจะเป็นการวางแผนในระยะสั้นในแต่ละวันคือจะคอยควบคุมดูแลหลุมในแต่ละวันว่าหลุมของเราจะต้องไหลได้ดีอย่างนี้นะถ้าหลุมไม่ไหลเราจะมีกระบวนการยังไงไปทำให้หลุมของเราไหลได้เหมือนเดิมหรือถ้าหลุมของเราน้ำมันไม่ค่อยไหลแล้วเราจะมีการ ทำอย่างไรให้กระตุ้นหลุมของเราให้มีการผลิตได้ดีขึ้นเช่นการปิดปั๊มลงไปอะไรประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้ก็มาถึงการสอบเข้าสาขานี้กันบ้างสาขานี้เนี่ยน้องๆก็ต้องเข้าวิศวะสาขาทั่วไปมาก่อนก็คือต้องแอดมิชชั่นกลางหรือไม่ก็สอบรับตรงมานะครับก็จะใช้คะแนน แกด แพท แพท แพทสามวิศวะ แพทหนึ่งคณิตศาสตร์แล้วก็คะแนน แกด นะครับเข้ามาในสาขารวมและทีนี้พอเข้ามาปีหนึ่งน้องๆก็ ต้องอมาเรียนในวิชาของพื้นฐานของวิศวะในแต่ละตัวแล้วก็ใช้เกรดตอนปีหนึ่งเนี่ยในการ มาเลือกภาคตอนจบปีหนึ่งนะครับซึ่งภาคเราก็ค่อนข้างที่จะเข้าเข้ายากนิดนึงเพราะว่าปีหนึ่งรับแค่ยี่สิบคนเท่านั้น อ่าทีนี้เกรดละปีล่าสุดนะครับ เกรดต่ำสุดก็ประมาณ สามจุดห้าสี่ นะครับแรง ก็คืออันดับละสุดท้ายที่เข้ามาได้คืออันดับสี่สิบสาม ครับ เมื่อเข้ามาได้แล้วน้องก็มาเรียนวิชาที่พี่ได้กล่าวไปเมื่อกี้นะครับทีนี้เนี่ยพอออกไปทำงานเราก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะทำงานบนแท่นหรือว่าจะทำงานในออฟฟิศครับ ครับ โอเคครับ เจาะกลางทะเลนะครับ เป็นโมเดลจำลองนะครับ โดยสีฟ้าๆที่น้องเห็นนี่จะเป็นพื้นน้ำนั่นเอง ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นหินใต้พื้นโลกนะครับ อ่า อันนี้เป็นแท่นขุดเจาะนะครับ ซึ่ง จะเห็นว่าการที่เราต้องขุดเจาะเนี่ยเราก็ต้องขุดเจาะผ่านชั้นน้ำแล้วก็ชั้นหินต่างๆ ซึ่งกระบวนการในการขุดเจาะก็ต้องอ่าเรียนปิโตรเลียมนะครับ ถึงจะรู้ว่าเราจะขุดเจาะยังไงไม่ให้ชั้นหินถล่ม เราจะขุดเจาะยังไงให้สามารถควบคุมความดันระหว่างบน surface กับใต้พื้นโลกได้อ่านะครับ โอเคครับ สาขานี้นะครับเป็นสาขาที่ คิดว่าที่คิดว่าเป็นสาขาที่มีความมั่นคงสูงนะครับ แล้วก็อยากเชิญชวนน้องๆให้มาเรียนสาขานี้กันเยอะๆเพราะสาขานี้เนี่ยรับรองได้ว่ามีงานทำชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ สวัสดีครับ คณะวิศวกรรมศาสตร์ภาคโยธาครับผม ภาคโยธาเนี่ยคือการก่อสร้างครับ แบ่งเป็นสี่สาขาหลักด้วยกันคือสาขาโครงสร้างนะครับ สาขาบริหารจัดการการก่อสร้างครับ สาขาปฐพีแล้วก็ สาขาการขนส่งครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ย ช่วยกันรวมกันเป็นวิศวกรรมโยธาครับผม ผมขออธิบายก่อนสาขาโครงสร้างเนี่ยคือสาขาที่เราจะวิเคราะห์โครงสร้างครับผม วิเคราะห์โครงสร้างว่า สิ่งก่อสร้างเหล่านี้สร้างมาจะจะไม่พังจะอยู่ได้ครับเราจะเห็นตามรูปนั้นครับ structural ด้านโครงสร้างครับ ซึ่งในการทำงานจริงนะครับผมเราก็ใช้เป็น โปรแกรมวิเคราะห์โครงสร้างต่างๆนะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาเขียนแบบ ด้านล่างนะครับผม ครับ ส่วนด้านสาขาการบริหารจัดการการก่อสร้างนะครับผมหรือว่า ซี เอ็ม Construction Management นะครับส่วนใหญ่เราจะพิจารณาด้านต้นทุนครับผมต้นทุนคือเราจะดูว่าโปรเจกต์นี้ได้กำไรหรือเปล่าขาดทุนหรือเปล่าถ้าได้กำไรเนี่ยเราก็สร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมานะครับผม ครับ ส่วนสาขาปฐพีเนี่ยจะเป็นสาขาที่เกี่ยวกับด้าน ground หรือว่า soil ก็จะดูดูแลเกี่ยวกับด้านพื้นดินส่วนใหญ่นะครับซึ่งวิศวกรเก่งๆทางด้านนี้ตอนนี้ยังมีไม่เยอะเท่าไหร่ครับ ส่วนด้านการสาขาการขนส่งเนี่ยเราจะ วิเคราะห์เกี่ยวกับโลจิสติกว่า จะทำอย่างไรให้ผลกำไรเกิดขึ้นสูงสุดสำหรับโลจิสติกนั้นๆนะครับผม ครับยกยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้ามีเครื่องบินอยู่หนึ่งร้อยลำเราจะบริหารจัดการอย่างไรให้ลง airport แต่ละที่เนี่ยเวลาไม่ชนกันอย่างนี้เป็นต้นครับผม ครับบอร์ดนี้คือตอนนี้ ทางตอนที่ปีสามเนี่ยทุกคนได้ไปฝึกงานครับก็จะไปดูงานแต่ละที่ว่าการก่อสร้างเนี่ยในไซต์งานเป็นอย่างไรบ้างครับผม การก่อสร้างขั้นตอนมันเป็นยังไง แต่ละวิธีการก่อสร้างเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับผมซึ่งนิสิตส่วนใหญ่เนี่ยต้องผ่านเอ้ยไม่ใช่นิสิตส่วนใหญ่ขอโทษครับนิสิตทุกคนต้องผ่านกระบวนการการฝึกงานนี้ครับ นี่ก็เหมือนกันครับ Construction and Management ซึ่งเป็นสาขาหนึ่งที่ได้ผมได้พูดไป สักครู่นะครับจะดูแลเกี่ยวด้าน cost ครับผม ครับแล้วก็ Transport นะครับอย่างที่ผมกล่าวไปว่าบริหารจัดการเกี่ยวกับโลจิสติกนะครับ เส้นทางต่างๆครับผม ด้านโครงสร้างครับ วิเคราะห์โครงสร้างแล้วเขียนแบบแปลนนะครับ ก็ขอเชิญชวนน้องๆทุกคนนะครับ มาเรียนด้านวิศวกรรมโยธาครับรับประกันว่า เรียนแล้วสนุกแน่นอนครับ แล้วก็จบไปพี่รับประกันว่ามีงานทำแน่นอนครับผม ครับ